สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh กับจันซีจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่จันจีได้พูดคุยกับพศสุดปังแห่งปี พระมหาไพวันและพระมหาสมปอง ก็ได้ข้อคิดดีๆมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปย้อนชมกันนิดนึงนะคะ ว่าครั้งที่แล้วมีความสนุกสนานยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า
นี่คือใครคะ
น้องมะริฮะตัวนี้น้องมะริตัวนี้น้องชาดำ
น้อง น้อง พระมหาสมปองก็คือเป็น pet lover มาก่อน
อาจารย์เป็นคนรักสัตว์มา
เป็นคนรักสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสุนัขเอ่ยแมวเอ่ย
เกลียดเฉพาะคางคกกับจิ้งจกอะไรพวกนี้ฮะพวกพวกแกอย่าใช้คำว่าเกลียดใช้คำว่ากลัว
อ๋อคางคกกับจิ้งจก ถ้าอย่างนั้น กลัว
ทีนี้เรารู้แล้วเดี๋ยวเจอคางคกเมื่อไหร่
รู้ รู้แล้ว
ใช้คำเดียวตาย
ผมตาย
ใช่
อันนี้คือสัตว์เลี้ยงหรือว่าสวนสัตว์นะที่บ้านเนี่ย
จริงๆพี่อยาก
ถ้าเขาที่พูดมาเนี่ยมันคล้ายๆสวนสัตว์ย่อมๆเลยนะ
ก่อนหน้านี้มีกวางด้วย เป็นคนชอบดูสัตว์
ดีนะฮะล่าสุดที่ไปราชบุรีเจ้าของอะไรนะจะให้ตัวอะไรมาเลี้ยงนะ
เอาปากกาฮิว
อันปากกา
เข้าไว้สองตัวฮะ
อย่าเอามาเด็ดขาดนะโยมไม่เลี้ยง
สุดท้าย
ไม่เลี้ยงเท่ากับนอนด้วยกันฮะวันนี้
เอามาใครจะเลี้ยงผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ลูกพอดุหน่อยมึงจะมาว่าลูกกูนะ ตีเลยนะ ชาดำมันนี่จะ
มี
alert มากเวลามาที่นี่เพราะอยู่ปกติถูกกักขังลงเหนียว
ค่ะ
ห้าคูณห้า
วิ่งไปวิ่งมาเข้ากรงออกกรงเข้ากรงออกกรงหมาหอนไม่ได้เพราะหมากลัวผีหมากลัวเสียงระฆังฮะอาจารย์เชื่อไหมฮะหมาหอนเพราะเห็นผี
เออพี่เชื่อมาตลอดเลยนะ
คำถามแรกนะคะการเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นนกปลาถือว่าเป็นการกักขังหรือเปล่าทำให้เราเป็นบาปไหมคะ
คือถ้าจะเลี้ยงสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยขอให้มั่นใจเถอะว่าอันนั้นคือสัตว์เลี้ยงจริงๆคือสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์ป่าสัตว์ป่าคือสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงได้ทั่วไปที่เขาอยู่กับคนแล้วมันไม่ใช่ความรู้สึกว่าเขาถูกพากมาเขาถูกไปเอามาจากธรรมชาติเช่นสุนัขแมวอะไรอย่างนี้หรือปลาบางชนิดที่เป็นปลาสำหรับการเลี้ยงอยู่แล้วปลาสวยงามนู่นนี่นั่นสามารถเลี้ยงได้แต่ว่าเลี้ยงแล้วต้องแบบที่พระอาจารย์สมปองท่านท่านกำลังจะพูดต่อไปนี้
น้องต้องยังไม่รู้ พี่ยังไม่ได้พูด น้องจะมารู้อยู่ในสมองพี่ไม่ได้
ไม่ต้องตัดเอางี้เลยเอางี้เลยเอางี้เลย
ถูกต้องอาตมา อาตมา อาตมาเห็นด้วยกับท่านไพวันคือสัตว์ป่าคือชื่อเขาชัดมากเขาก็ควรอยู่
อืม อืม
forest คืออยู่ป่านี่มี forest
ฟอเรส
Forest
เขาควรจะอยู่ในป่าส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเสริมตรงที่ว่าเลี้ยงให้ชีวิตเขาดีขึ้นให้เขามีความสุขมีพื้นที่เขาเล่นถ้าทำให้เขาลำบากก็ต้องเป็นบาปฮะแต่ถ้าเลี้ยงแล้วชีวิตเขาดีขึ้นมีความสุขก็จะเป็นบุญของเราเองด้วยแล้วก็ของเขาด้วยเดชะบุญที่มาอยู่กับคนคนนี้ชีวิตไม่ลำบาก นะฮะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงฮะไม่เลี้ยงสัตว์ป่าเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงให้ดีด้วยเจริญพร
อืมค่ะคำถามที่สองนะคะเคยได้ยินมาว่ามีสัตว์เลี้ยงเหมือนมีครูที่ชื่อว่ากิเลสหมายความว่ายังไงคะ
โอ้ยากอะไพวันตอบ
อืมมีสัตว์มี
สัตว์เลี้ยง
โยนเลย
สัตว์เลี้ยงเหมือนมีครูที่ชื่อว่ากิเลสสัตว์เลี้ยง
กิเลส
อืม
บางอย่างหนึ่งมันราคาแพงนะ
อืม
แล้วอยากได้แล้วอันตัวเดียวทีอาจจะไม่พอจะต้องได้อีกหรือมีเขาแล้วต้องมีอ c เซสซอรี่ซึ่งใครยังไม่เข้ามาในวงการนี้จะไม่รู้การเลี้ยงแมวตัวเดียวไม่มีอยู่จริงนี่แหละอ
จัดจัดกรง
c เซสซอรี่
จัดกรงมาหนึ่งกรงเอ้ย ไออ่างอ่างน้ำ
นู่นนี่นั่น อ่างน้ำ
จะให้จะให้ใส่แก้วธรรมดาไม่ได้
ใช่ฮะ
อ่างอาหารชามอาหาร
ใจต้องอย่างดี
ขนม
ใช่ฮะ
บางคนเริ่มมีสร้อย
นี่ฮะกิเลส
เริ่มมีชุดเป็นแบทแมน
ฮะ
เริ่มมีเป็นเซเลอร์มูนอยากให้หมาเป็นแบทแมน
แล้วก็มีคาเฟ่สัตว์เลี้ยงมีมามีอะไรนะ
อ่า
มีคอนโดหมายถึงว่าเวลาเราไปไหนสามารถเอาไปฝากได้มีโรงแรมมีโรงแรมกิเลสล้วนๆนะ
มีที่ตัดขนมีที่อาบน้ำอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนั้นอะไรเงี้ยมันก็เราก็มีความอยากอย่างอื่นเพิ่มเติมมาซึ่งใครที่อยู่วงการนี้น่าจะรู้ดี
กิเลสบางทีเรานึกว่าเป็นกิเลสของสัตว์เลี้ยงไม่ใช่กิเลสเราล้วนๆนะฮะหวังดีกับสัตว์เลี้ยงอยากให้เขาอยู่สบายซื้อคอนโดคอนโดมาไม่นอน สภาพซื้อกล่องเกิงมาไม่มีไม่มีนอนคอนโดพันกว่าบาทไม่นอนมานอนตามแบบนอนในกล่อง
ผ้าขี้ริ้ว
นู่นนี่นั่น
บนผ้าขี้ริ้ว
ซื้อเสื้อมาซื้อเสื้อมาอย่างดีจะให้ใส่สรุปคือไม่ใส่นะฮะ
อ่ะ
ร้อน
ร้อน
รำคาญร้อน
เสียเงินเพื่ออะไรก่อน
น้องหมาน้องแมวบอกมึงชอบกูไม่ได้ชอบ
ถามกูป่ะ
มึงมึงอยากได้ไม่ใช่กู
เป็นจันจิซื้อกรงมาให้กิสโม่สี่พันบาท
มึงเป็นไง
อยู่ไหมฮะ
สองกรงข้างบนข้างล่าง
เออ
นอนบนเตียง
เออเตียงกว้างกว่าเยอะ
เสียง เตียงกว้างกว่าเยอะมาคำถามต่อไปนะคะปล่อยนกปล่อยปลาที่วัดถ้าทำตามหลักพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วได้บุญหรือเปล่าบางทีปล่อยปลาแล้วโดนปลาใหญ่กินต่อหน้าเราบาปไหมคะ
ฮะ ถ้าเราจะปล่อยสัตว์อะไรก็ต้องดูว่าเขาอยู่ได้หรือเปล่าเช่นเต่าบกอย่าไปปล่อยลงน้ำลึกๆเขาชอบโคลนชอบดิน ปลาไหลอย่างเงี้ยก็ต้องโคลนดินอันเดียวกับเต่าบกเลยเราต้องดูดูประเภทด้วยแล้วจะรู้ได้ไงเต่าบกเต่าน้ำก็เปิด Google
อืม
เขามีเขาบอกได้เต่าบกเต่าน้ำเต่าน้ำก็ปล่อยน้ำเลยอะไรเงี้ยย้ำคำเดิมว่าถ้าทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นมันก็ เราก็ได้บุญแต่ถ้าทำให้ชีวิตเขาลำบากมันก็เป็นบาป
ต้องศึกษาหน่อย
แต่ในทางพุทธศาสนายังไงนะเมื่อกี้ครับ
จริงๆเคยเห็นเหมือนกันนะฮะบางทีเห็นไหมมีภาพคนเอาไปแชร์อย่างปลาไหลอย่างเงี้ยปล่อยแล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนเพราะมันไม่ใช่สัตว์ที่ต้องมาอยู่ในน้ำลึกหรือกบบางตัวกบมันเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมันต้องอยู่บนบกด้วยไม่ใช่อยู่ในน้ำเราไปปล่อยแล้วบางทีมันขึ้นไม่ได้ฮะมันขึ้นไม่ได้เพราะมันติดสันเขื่อนมันก็จมูกมันก็จะกระแทกกับสันเขื่อน
โอ้
จมูกวงจมูกแหว่งอันเนี้ยไม่ได้บุญคือการปล่อยเนี่ยเป็นการแก้ที่ปลายเหตุเราอยากทำบุญที่ต้นเหตุคือเราต้องคิดยังไงก็ได้ว่าให้เรามีส่วนในการเบียดเบียนชีวิตสัตว์เหล่านี้ให้น้อยลงเนี่ยช่วยกันทำไงไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำนั่นก็เป็นการช่วยแล้วฮะสัตว์มันก็จะอยู่ได้ไม่เบียดเบียนธรรมชาติเกินไปไปเที่ยวทะเลไม่ทิ้งขยะในชายหาดไม่รบกวนชายหาดมากเกินไปเต่ามาวางไข่ได้นี่ก็คือการทำบุญแล้วฮะ
อืม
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 สมมติอย่างจันจิอ่ะจันจิไปซื้อปลาจากเขียงปลาที่เขากำลังจะโดนฆ่าแล้วก็ปล่อยน้ำปุ๊บก็คือลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> ไม่รู้ว่าน็อกน้ำหรือว่าตุยไปแล้วอ่ะ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดยิ่งยิ่งเพราะว่าปลาที่เขาขายในตลาดคือปลาที่เตรียมไว้ทำอาหารแล้วฉะนั้นน้องจะอยู่ในสภาพที่พร้อมตายแล้วฮะ
อ๋อพร้อมตา
พร้อมตาย
ไม่ไม่ไม่ได้กินอาหาร
ใช่โน่นนี่นั่น
อะไรเงี้ย
อืมก็คือยืนร้องไห้ วันเกิดปลา
แต่มันก็มีผลเนอะ
อืมอืมแต่มันก็ดีครับมันก็จะได้เป็นบทเรียนให้เราว่าโอเคเวลาเราจะปล่อยสัตว์ต่อไปเราควรปล่อยยังไง
ตาย
ช่วงนี้ขอพักเบรกความฮาที่แฝงไปด้วยข้อคิดดีๆแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ สัตว์ต่างๆเนี่ยเขารู้จักบาปบุญไหมคะ
โอ้ยากอีกแล้วตอบดิ
ไม่มีฮะสัตว์เดรัจฉานเขาเขาอยู่ด้วยโมหะ ถ้าตามความเชื่อตามความเชื่อพุทธศาสนาสิ่งมีชีวิตที่จะไปเกิดในกำเนิดของสัตว์เดรัจฉานเนี่ยโมหะโมหะคือเขาใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเขาไม่มีสติปัญญาถ้ามีสติปัญญาแบบเรานี่เรียกว่ามนุษย์รู้จักผิดชอบชั่วดีแต่สัตว์เขาทำอะไรเขาทำตามสัญชาตญาณฮะหิวเขาก็ร้องเขาก็กินเขาก็ฆ่ากันนี่เรียกว่าอยู่ตามสัญชาตญาณถึงเวลาฤดูผสมพันธุ์เขาก็ผสมพันธุ์คือมันเป็นการสอนธรรมะฮะว่าสัตว์บางบางทีเราไปคิดว่าเขาไม่รู้จักอะไรเนี่ยแต่บางทีลึกๆเขารู้นะเช่นเขารู้คุณ เนี่ยจะบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ใช่นะฮะแต่ว่าเขาคงไม่รู้หรอกว่านั่นคือผิดชอบชั่วดีแต่จิตสำนึกเขาสัญชาตญาณเขาทำให้เขารู้จักคุณเช่นใครให้ข้าวเขาเขาก็จำได้อะไรอย่างเงี้ยทำงานตอบแทนนู่นนี่นั่น
อืม อื ม ต่อสู้กับงูจนตัวเองตายอะไรที่เราเคยดู
ใช่ปกป้องเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
สัตว์เลี้ยงเสียชีวิตทำบุญแบบไหนได้บ้างคะ
อื ม
ที่โยมมาถวายข้าวมันไก่ไงเพราะว่าหมาก็ชอบกินมากเลยท่านช่วยฉันเยอะๆหน่อยนะคะจะได้ไปถึงไอ้จุดนี้
หมาชอบกินข้าวมันไก่จริง
จริง
ทำไมผมไม่เห็นเจอเลยพระอาจารย์ผมเคยเจอเพชร
ทำไม เฮ้ยเกิดมันเฮ้ยเขาสนับสนุนรายการเราเปล่า
เฮ้ย
รายการเรายี่ห้ออะไร
เขาเจอไฮเจอไฮ
เจอไฮ
เจอไฮมันต้องเจอไฮ
เออ
อ๋อเจอไฮเดี๋ยวตัดนะฮะหนึ่งเทคหนึ่งสองสาม
ดิ
เจอไฮเลยบางทีมาเป็นซองเลย
โอ
นี้่นะฮะ
เอาให้เยอะมากกว่านี้หน่อยสิ
แต่ถามว่าได้ไหมสมมติว่าถ้าน้องหมาเสียนู่นนี่นั่น น้องหมาหรือสัตว์เลี้ยงที่เราเคยเลี้ยงชอบเจอไฮอย่างเงี้ยเอามาถวายได้ไหมได้พระก็เอามาเลี้ยงหมาแมวที่วัดต่ออย่างนี้ก็ได้บุญเหมือนกันฮะได้อยู่
อืม แล้วถ้าสมมติเสียเราสามารถเราเผาศพทำพิธีเหมือนอย่างมนุษย์ได้ไหมคะอย่าง
อืม
ได้เลยปกติเลยฮะมีวัดบางวัดรับจัดการเกี่ยวกับการจัดการศพของสัตว์เลี้ยงเลยสัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่สัตว์เลี้ยงคือสมาชิกหนึ่งของครอบครัว
นั้น
เนี่ยไม่เหลือให้พี่พูดเลยพี่จะพูดประโยคนี้เลย
อืม
บางคนไม่เลี้ยงสัตว์เป็นสัตว์นะฮะ
ใช่
เขาเลี้ยงเป็นลูกเขาเลี้ยงเป็นสมาชิกในครอบครัวเรียกน้องสิ
อืม
น้องกินข้าวยังพี่สิอะไรเงี้ยคนไม่เข้าใจก็ร้องไห้ทำไม
อืม อืม
จัดทำไมก็คุณไม่ได้เลี้ยงเป็นสมาชิกใน
ค่ะ
ใช่ใช่
ครอบครัวไงถ้าคนที่เข้าใจอ่ะจะรู้เลยว่า
จะรู้
ไม่ได้แปลกที่
อืม
ดาราคนนั้นพี่คนนี้โยมคนนั้นคนนี้จะร้องไห้จะเสียใจอะไรเงี้ย
ยกตัวอย่างเช่นรัชกาลที่หกเนี่ยให้สร้างอนุสาวรีย์ย่าเล ไว้ที่พระราชวังที่สนามจันทร์เพราะว่าย่าเหลเนี่ยซื่อสัตย์มาก
สนามจันทร์ อืม
เป็นหมาที่ซื่อสัตย์มากอะไรอย่างเงี้ยก็ทรงโปรด
แล้วตอนนี้นะคะจันจิก็มีคำถามจากหมอหมาใจหล่อนะคะ จริงๆชื่อโครงการก็คือหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรค่ะ
อื
เป็นคำขวัญ
ซึ่ง
ม
ประจำจังหวัดไปแล้วฮะหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจร
ใช่
โอเคจำง่ายอยู่
ซึ่งเขาจะเอาสัตวแพทย์นักเรียนสัตวแพทย์นะคะ จาก สิบสอง สถาบันนะคะ คัดเลือกมา
อือหือ
มาเพื่อโหวตกัน คะแนนโหวตนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารสุนัขเจอไฮนะคะ เพื่อบริจาคตามมูลนิธิต่างๆ ไปช่วยทำหมันด้วย ในอนาคตก็อาจจะรบกวนนะคะ น้อง น้องสัตวแพทย์มาช่วยทำหมันสุนัขที่นี่ด้วยแล้วกันนะคะ
อื ม
ทุกๆที่เลยเนาะที่แบบ
ได้
เยี่ยมเลย
ต้องการ
ค่ะ
ฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ในทางในชุมชนนั้นชุมชนนี้เนาะ
โอเค พอเราพูดถึงโครงการหมอหมาใจหล่อแล้วก็มีคำถามจากน้องหมอมาฝากมานะคะ
อืม
จากหมอน้ำหวานค่ะ
ก็มีคำถามที่อยากจะถามท่านค่ะว่าท่านมีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับการที่คนไทยค่ะมีความคิดหรือว่าความเชื่อค่ะที่ว่าการนำสุนัขที่เลี้ยงไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะมาปล่อยที่วัดเนี่ยจะถือว่าไม่บาปแถมได้บุญอีกด้วยค่ะ แล้วก็คิดว่าการที่นำสุนัขค่ะมาปล่อยแบบนี้ค่ะจะว่าเป็นปัญหาสำหรับทางวัดหรือเปล่าค่ะ
อ่ะ
อาตมาเคยมีทำโครงการกับอาจารย์ที่เป็นสมณสมาสมาคมพิทักษ์สัตว์นะฮะก็นี่แหละทำแคมเปญกันว่าปล่อยเท่ากับบาปฮะ
อืม
เมื่อไหร่ถ้าคุณเอาสัตว์เลี้ยงที่คุณเคยเลี้ยงเคยรักแล้วคุณปัดความรับผิดชอบเอามาทิ้งเป็นภาระให้วัดให้พระให้เณรต้องดูแลหรือให้คนที่วัดต้องดูแลนั่นคือการทำบาปฮะ
เคยมี
ปล่อยเท่ากับบาปฮะ
เคยมีออกข่าวเลยฮะอ๋อขอบคุณที่โยมเอาสุนัขหมาแมวมาปล่อยจระเข้กำลังหิวพอดี
อุ้ย
ออกข่าวเลยแต่ว่าท่านประชด
อืม
เพราะว่ามันท่านก็ไม่ได้มีศักยภาพเหมือนที่บอกอ่ะท่านไม่ได้มีความรู้การดูแลอาหารการกินจะเห็นว่าเป็นวัดทุกอย่างได้หมดมันไม่ใช่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ปล่อยที่วัดนะฮะปล่อยที่ไหนทุกที่บาปเหมือนกันหมดฮะ
อืม คำถามต่อไปนะคะ จากหมอพีมค่ะ
ผมสามารถเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือน้องๆได้ไหมครับ อย่างเช่น การเปิดชมรมเพื่อการรับบริจาคอาหารและอุปกรณ์ต่างๆในการเลี้ยงน้องๆ และก็นำไปมอบให้กับทางวัดโดยตรง การเปิดชมรมในการฉีดวัคซีนฟรี การทำหมันฟรี ผมสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ไหมครับอาจารย์เพื่อช่วยเหลือน้องๆครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้โหควรตั้งเลยนะทั้งในวัดทั้งนอกวัดในชุมชนอะไรน่าจะมีมีชมรมอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักมาเดือนละครั้งอย่างเงี้ยน้องหมาที่นี่ก็น่าจะได้มีมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าโยมมีความรู้เรียนมาก็จะรู้ว่าต้องดูแลยังไงอะไรเงี้ยหรือของชุมชนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเลี้ยงตามมีตามเกิดแต่เราจะกระตุ้นยังไงเขาก็ก็อ๋อมีให้กินก็บุญนะอะไรเงี้ยแทนถ้ามีคนที่มาให้ความรู้มาชี้แนะมาบอกสมมติคนที่รักสัตว์อยู่แล้วเขาก็จะแบบอ๋อต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ต้องฉีดวัคซีนต้องอะไรต่างๆเนี่ยบางคนไม่รู้คือไม่รู้จริงๆท่านน่ามีชมรมนี้ครับ
แล้วเหมือนคนยังมีความเข้าใจความรู้ผิดๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอย่างประเภทหมาแมวอย่างเงี้ยก็บางคนก็ยังมักง่ายโดยการที่ให้กระดูกน้องทานให้อาหารบูดอะไรเงี้ยมีก้างก็ให้แมวอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ถูกให้ของเค็มอะไรเงี้ยให้อาหารที่เช่นเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงบางที
ก้าง
ไตเขาเนี่ยเร็วกว่าเราสิบเท่าอะไรเงี้ยให้เค็มเนี่ยก็ทำให้น้องสุขภาพแย่
ควรมีนะคะ โครงการนะคะ เข้ามาร่วมด้วยนะคะ กับทางวัดจะเลิศมากๆเลยค่ะ
ต้องมีเร็วๆเลย
ต้อง มีต้องมี number one นะคะ
number one นะฮะ
ต่อนะคะ
การที่เราทำบุญกับสัตว์ใหญ่ เช่น โค กระบือ เราจะได้บุญมากกว่าการทำบุญกับสัตว์เล็กไหมครับ
ยากเอาสิก็ในทางพุทธศาสนามันยากวันเลย
จริงๆไม่ควร เลี้ยงสัตว์อยากให้รู้สึกแบบใจเขาใจเราเนาะเรารู้สึกลองนึกถึงเราคือถ้าเราช่วยชีวิตอะไม่ว่าสัตว์ใหญ่หรือสัตว์เล็กก็ได้บุญเหมือนกันหมดคืออย่าเน้นแต่
ค่ะ
อ่า
โคกระบือเลยช่วยเหลืออื่นๆบ้างช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวช่วยเหลือสัตว์ที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆบุญบาปบุญมากบุญน้อยเนี่ยวัดที่ว่าความช่วยเหลือที่เราไปช่วยเนี่ยมันไปสู่สัตว์ที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆหรือเปล่า
อืมอืม อืมที่ชอบประโยคเมื่อกี้จังเลยที่ว่าจะสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กสัตว์น้อยเขามีความรู้สึกนะเขาอาจจะไม่ได้รู้บุญบาปไม่ได้มีสติปัญญามากใช้สัญชาตญาณแต่เขาก็มีความรู้สึก
ครับอาจารย์ ใช่มีความรักตัวกลัวตาย
ฉะนั้น มีความรักตัวกลัวตายเขาเราถึงได้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ทั้งหลายคือทุกชนิดเลยฉะนั้นก็ช่วยทุกชนิดเถอะไม่ต้องว่าต้องช้างม้าวัวควายมีคุณประโยชน์มากหรอก
ค่ะ
น้องหมาน้องแมวหมูหมากาไก่ก็ก็รักชีวิตฉะนั้นก็ช่วยอะไรได้ช่วยฮะเจริญพร
ค่ะ
วันนี้เบียร์มีคำถามอยากจะถามพระอาจารย์ทั้งสองท่านว่า บางครั้งอะครับเห็นในไลฟ์มีคนเอาสัตว์เลี้ยงมานั่งฟังธรรมด้วยอย่างเงี้ยครับอยากถามว่าสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นเขาได้บุญด้วยไหมครับ
อืม
มันมีอะไรนะที่ฟังธรรมะแล้วก็ตายแล้วเป็นเทพบุตร
ค้างคาว
อ่า
มีฮะค้างคาวนกฮูกอย่างเงี้ยในชาดกมีเยอะจะเรื่องเล่าแบบว่าได้ยินเสียงพระสวดมนต์ทุกวันทุกวันเนี่ยฟังเพลินตกมาจากเพดานตายเกิดไปเกิดเป็นเทพบุตร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะมี
เทพบุตรแบทแมน
เนี่ย
พลังที่ยิ่งใหญ่มากกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
เรื่องชาดกเรื่องชาดก
อันนั้นมันสไปเดอร์แมนเนี่ยคนละเรื่อง
เรื่องชาดกแต่ว่าจริงๆมันคือการสอนธรรมะว่าสัตว์เนี่ยต่อให้มันฟังไม่รู้เรื่องแต่ถ้ามันได้ยินอะไรบ่อยๆเนี่ยเหมือนเคยเห็นนกแก้วนกขุนทองไหมเราพูดหยาบให้มันฟังบ่อยๆสิมันด่า
ค่ะ
มันก็จำแต่เสียงด่าแต่เราพูดเพราะๆสิมันก็จะเพราะสัตว์มันก็ดูเจ้าของเหมือนกันถ้าคุณเลี้ยงมันคุณลองดุร้ายใส่มันดิทุบตีมันมันจะเป็นหมาที่ดุมันจะเป็นหมาที่หวาดระแวงแต่ถ้าเราเลี้ยงมันดีๆเลี้ยงเขาปล่อยให้เขามี energy ให้เขาร่าเริงเขาก็จะสุขภาพเขาก็จะดีเขาก็จะละสุขีภาพจิตดีร่าเริงดี
สุขภาพจิตด
ก็มีคำถามนะคะ อยากจะมากราบถามพศทั้งสองท่านนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าแมวบ้านเพื่อนนะคะคลอดลูกแล้วเราเนี่ยไปรับลูกแมวเนี่ยมาเลี้ยงเนี่ยจะถือเป็นการพรากลูกพรากแม่ไหมคะบาปไหมคะพศ
เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระฮะเมื่อเขาหย่านมน้องหมาที่บ้านนอกเนี่ยมาป๊าบชอบตัวนี้มีมีเชือกบางๆมาผูกคอไว้บางๆผูกคอ
ใช่
อืม
หลวมๆตัวนี้ตัวนี้เป็นการเป็นการช่วยเหลือกันในการเลี้ยงเขาก็ได้ไปอยู่กับครอบครัวที่เต็มที่กับเขาตัวเดียวครอบครัวที่เขาตัวเดียวอยากมาเจอกันก็มาเจอกันได้แม่เขาก็คงบอกโอ้ถ้าหย่านมแล้วก็เอาไปเลี้ยงบ้างเถอะ
อืม ค่ะ ไม่บาปใช่ไหม
แย่งกินจังเลย
ก็อย่างนั้นเลยครับอาจารย์แต่ว่าบางชนิดก็ต้องก็ต้องนอกจากว่าแยกแล้วก็ต้องดูความพร้อมก่อนเช่น
อืม
ให้เขา หมดสัปดาห์ของการที่เขาจะกินนมแม่ก่อนอะไรเพราะภูมิต้านทานเขาด้วยหรือว่าถ้ายิ่งเป็นหมาแมวที่เป็น
ยานม ยานม
หมาแมวพันธุ์เนี่ยบางทีต้องได้วัคซีนก่อน
อืม
ถ้าไม่ได้วัคซีนน้องก็จะอ่อนแอไม่แข็งแรงต้องฉีดพาโวฉีดนู่นฉีดนี่ต้องให้ครบก่อนเราจึงเอาไปเลี้ยงเพราะว่าถ้าเอาเขาไปเลี้ยงแล้วเขาตายขึ้นมาก็สงสารเขา
พยาธิหัวใจนั่นนี่อะไรเงี้ยเราต้องหย่านมเพราะว่านมเหลืองเนาะถ้าเป็นวัวไม่รู้น้องหมามีนมเหลืองไหม
ใช่ ใช่ครับภูมิต้านทาน
ต้องได้ได้ได้ดื่มนมเหลืองแล้วเขาจะแข็งแรงอะไร
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการพูดคุยกับพสแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
สุนัขอะไรออกจากบ้านไม่ได้
สุนัขอะไรออกจากบ้านไม่ได้
หมาได้ออกจากบ้านไซบีเรียนไม่ได้ปักไม่ได้
ชิวาว่า
ปอมชิวาว่า อาพุดเดิ้ลอะไรมันเกี่ยวกับออกจากบ้านไม่ได้
อันนี้อันนี้คือไม่รู้จริงใช่ไหม
กำลังไล่ไปเรื่อยๆไม่รู้จริงๆหมาพันหมาพันทาง
อ๋อ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หมาลืมกุญแจ
เทศ
มาแล้วคุณแดด
ชิบะอินุ หมาเดินกุญแจหมาหมาโดนขัง
หมาเปิดประตูไม่เป็น
ยอม
ยอม
ยา
ถ้าเราตอบได้มันจะเท่มันจะหล่อมันจะเท่มาก
แต่เออ แต่เราตอบไม่ได้
แต่ยอมขี้เหร่เถอะ
นะ
ยอม
ยอม
ก็เลยได้ยัง
คำตอบก็คือ ล็อกไว้เหรอล็อกไว้เหรอ
ล็อกไว้เหรอ ล็อกไว้เลิก
มุกห้าบาทสิบบาท
ล็อกไว้เหรอ
มาล็อกไว้เหรอ
บางทีก็เหนื่อยนะ ทิ้งแฟนได้นะก็เราไปกันไม่ได้แต่ว่าจะทิ้งน้องหมาน้องแมวเลยฮะเขาไม่มีใครจริงๆแฟนเราก็ยังหาใหม่ได้แต่หมาหมาหาแฟนได้ไหม ไม่แน่ใจฉะนั้นโอ้ยไม่เกี่ยวสิเรา
ยากไม่ได้ครับอาจารย์
ต้องต้องรักเขาดีไม่ดีน้องหมาแหละจะอาจจะเชื่อมโยงให้เราได้กลับมาเป็นเพื่อนกันคุยกันได้อีกครั้งเอ้ยดูแลน้องหมาได้ยังให้อาหารได้ยังเขาป่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหเลิกกันก็เลยไปลงที่น้องหมา หรือว่าทอดทิ้งเขาอะไรเงี้ยไม่ได้เลยอาจารย์ไพวันครับ
คือเราเป็นมนุษย์นะเราอาจจะรู้จักมีตัวเลือกมีตัวเลือกเยอะมีคนใหม่ได้แต่สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขามีคนเป็นที่รักไม่มากและคนเป็นที่รักหนึ่งเดียวของเขาอาจจะคือคุณฉะนั้นเมื่อตัดสินใจจะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งขอให้คิดให้ดีคิดให้คิดให้ดีคิดให้แน่ก่อนแล้วจึงเลี้ยงฮะถ้ารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะมีความรับผิดชอบในระยะยาวได้อย่าเลี้ยงอะไรเลยฮะ
มันเกิดขึ้นได้ฮะ จะจะถามว่าบาปไหมอย่างเงี้ยนะ ไม่บาปหรอกฮะ
ไม่บาปเพราะเราไม่ได้เป็นคนทำเขาเราพยายามที่จะช่วยเขาเนี่ยฉะนั้นจึงไม่บาปหลายคนก็จะเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกผิดเหมือนกันว่าช่วยเขาไม่ทันนู่นนี่นั่นไม่ใช่ความผิดของเราฉะนั้นอย่าโทษอะไรอย่าโทษตัวเองเกินความผิดที่ตัวเองทำมันไม่ใช่ความผิดเราเหมือนกันหลายคนขับรถไปเหยียบสัตว์ตายเงี้ยก็จะ move ออก move on ออกไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะฝังใจนู่นนี่นั่นก็เราไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจก็คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเรามีเมตตาในการเลี้ยงสัตว์แล้วนะฮะแต่วันหนึ่งที่เขาจากไปเป็นเรื่องธรรมดาไม่งั้นพระเจ้าไม่สอนเรื่องไตรลักษณ์นะฮะอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงชีวิตเขาก็ไม่เที่ยงชีวิตเราด้วยเป็นทุกข์มันก็ต้องมีธรรมดาแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ใช่ตัวตนวันหนึ่งทั้งเราและเขาแหละก็ต้องสูญสลายไปเป็นเรื่องธรรมดาสัตว์เลี้ยงที่เรารักมากเขาไม่ได้ตายแล้วไม่ได้จากไปไหนนะเขาแค่ย้ายมาอยู่ในใจของเราเท่านั้นเอง
โอ้โห
พูดสิว่าของผม
ของพร้อม
ของเขาชอบ
ทุกสรรพสิ่งบรรดามีบนโลกใบนี้มีช่วงเวลาของตัวเองไม่เว้นแม้แต่สัตว์เลี้ยงหรือตัวเราเองนะฮะเราสัตว์เลี้ยงไม่จากจากเราวันหนึ่งเราก็ต้องจากจากสัตว์เลี้ยงอยู่ดีฉะนั้นก็ให้เข้าใจนี่ฮะว่าเราได้เลี้ยงเขาได้ดูแลเขาเต็มที่แล้วแต่ถึงเวลาที่เขาต้องกลับสู่ดาวของเขาก็ต้องปล่อยให้เขาไปฮะ
แล้ววันนี้นะคะ Pet Lover by Jerhigh นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์จาก Jerhigh นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Jerhigh Meat as Milk Holistic นะคะ เม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายนะคะ แล้วก็ Jerhigh Stick นะคะ แล้วก็สินค้าใหม่ Jerhigh Panna Cotta นะคะ เอาไปแช่เย็นนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้กลายเป็นไอศครีม
สำหรับน้องหมา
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 น้องหมาได้ทานไอศกรีม น้องหมากินไอติม
ค่ะ มอบให้นะคะ
โอ
หลว้งพี่ทั้ง
เติมพ
ต้องให้น้องหมามารับเองด้วย
สอง
ร
ค่ะนี
น้องหมามารับเองซิ
นี่มามาลีแล้วลูก
่ มาเลย
มาลีมามาลีเลยมาลีรับเลยมา
มาลีได้อาหารแล้วฮะ
เลยค่ะมาลิมาลิมา
ลีรับเลย
มาลีโอ้
เร็ว
มาลีอยู่ตรงนี้เลยโอ้ทำไมนอนขนาดนั้นนะลูก
ขอโทษลูก
อ่ามาลีนี่ของมาลีนะ
นี
เอ๊มาลิ
่
ไม่ต้องแบ่งชาดำเลย
เกรง
ชาดำไม่มาก็ไม่ต้องแบ่งชาดำ ชอบไหม
มาลีชอบไหมลูกนี่
ถ้าถ้าชอบแลบลิ้นสิ
นี่เลย
ถ้าชอบแลบลิ้น โอ้ยแลบลิ้นใหญ่เลยอ่ะ แสดงว่าชอบมาก
นี่นะคะห้องไลฟ์ค่ะ
ไลฟ์
ไฟอลังการมากกี่ไลฟ์ยังเป็นไฟวงกลมธรรมดาเลยนะคะ
ไม่เซตนี้เนี่ยรวมแล้วสองแสนมั้งฮะรวมถวายหมดเลยนะ
ถวายหมด
คือต่อไปพระอาจารย์อยากทำรายการเองบ้างหมายถึงว่าอยากสัมภาษณ์คุณกิติสิงหาปัตย์คุณสุทธิชัยยุนถึงจุดนี้ทุกวันนี้ทุกคนต้องออนไลน์
ใช
สุทธิชัย่ยุนนี่ทันสมัยมาก TikTok ก็มี
อืม
ทุกแอปพลิเคชันมั้ง อันนี้เป็นชื่อเพลง ในรายการของพี่ช่วยด้วยตั้งแต่มีแต่มาก็กดครบหมดเลย
แล้ววันนี้นะคะเจนจิเชื่อว่าเพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh ทุกคนนะคะ จะได้ธรรมะดีๆนะคะ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าทางโลกทางธรรมต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากมาทำบุญไหว้พระนะคะ หรือว่ามาให้อาหารปลาให้อาหารนกแบบนี้นะคะ ก็มาได้นะคะที่วัดสร้อยทองนะคะ หรือว่าอยากจะพบพศทั้งสองนะคะ พระมหาไพวันและพระมหาสมปองนะคะ ก็ช่วงนี้คิวแน่นมากๆค่ะ สามารถมานมัสการได้นะคะ หรือว่าชมไลฟ์ของท่านทั้งสองได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh กับจันจิแล้วนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh นะคะ Instagram Facebook หรือว่าทาง YouTube ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ จันจิขอตัวไปให้อาหารปลาก่อนนะคะ แล้ววันนี้ก็บ๊ายบาย ทำทำไมอ่ะ